สวัสดีค่ะนักเรียน ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียน วรรณคดีและวรรณกรรม หน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะ ฝึกอ่านบทอาขยานทำนองเสนาะกันค่ะ
บทอาขยาน อิศรญาณภาษิต ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อัจฉาสาย เราก็จิต คิดดูเล่า เขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชังระวังการ ผู้ใดดีดีต่ออย่าก่อกิจ ผู้ใดผิด ผ่อนพักอย่าหักหาน สิบดีก็ไม่ถึง กับกึ่งพาน เป็นชายชาญอย่าเพ้อขาดประมาทชาย รักสั้นนั้นให้รู้อยู่เพียงสั้น รักยาวนั้นอย่าให้เยินเกินกฎหมาย มิใช่ตายแต่เขา เราก็ตาย แงนดูฟ้า อย่าให้อายแก่เทวดา อย่าดูถูกบุญกรรม ว่าทำน้อย น้ำตาลย้อยมากเมื่อไร ได้หนักหนา อย่านอนเปล่าเอากระจก ยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่ง แล้วจึงนอน